ต่อกันที่ภาพยนตร์สายฮาระดับตำนานเลยนะคะ กับหอแต๋วแตกนั่นเองที่ตอนนี้เดินทางมาถึงภาคสุดท้ายแล้วค่ะ กับหอแต๋วแตกแหกสัปะหยดค่ะ มาแน่มาจริงกับภาพยนตร์ตลกในตำนานหอแต๋วแตกกับภาคสุดท้ายที่ไม่ควรพลาด การันตีความฮาจากฝีมือผู้กำกับคนดังพจน์อานนท์เตรียมตัวรับแรงกระแทกได้เลยนะคะ กับหอแต๋วแตกแหกสัปะหยด ภาพยนตร์ที่จะชวนหลอนแบบขำๆเจอกันแน่นอน สิบสี่ มีนานี้ พร้อมฮาละวาดในทุกโรงภาพยนตร์
หลวงพี่ ทำไมต้องเอาจีวรไปปิดกุฏิไว้ด้วย น้ำมดดำปลาการ์ตูน คุณพี่มาจากไหนคะ
กูมาจากชั้นสิบสี่
หืม
บอกว่าชั้นสิบสี่
ชั้นสิบสี่
ใช่ชั้นสิบสี่
ก็ชั้นสิบสี่ไง
ก็ห้อง วี ไอ พี ไง